สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่สี่นะคะ อี พี ที่สี่นี้นะคะจะสอนนะคะการบูสต์โพสต์นะคะสำหรับมือใหม่นะคะที่เปิดเพจนะคะใครที่เปิดเพจมาได้นะคะประมาณ หนึ่งเดือนนะคะหรือเพิ่งเปิดเพจเลยนะคะปาแนะนำนะคะให้ค่อยๆโพสต์นะคะ สองโพสต์ขายของหนึ่งโพสต์ ความรู้นะคะหนึ่งโพสต์ความรู้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องทำประมาณแนวนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นตัวอย่าง โพสต์นะคะอ่ะโพสต์ขายของนะคะแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะมีความรู้ความรู้ก็คือไปหาจาก อ่า YouTube ก็ได้ค่ะอ่า ความรู้เนี่ยค่ะต่างๆเนาะสารพัดประโยชน์เอ่ยอะไรเอ่ยเพื่อให้คนนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมเนาะเข้ามามีส่วนร่วมนะคะเนี่ย ฝาจุกน้ำมันพืชอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความรู้เกี่ยวกับเพจเราอะเอออะไรที่มันน่ารู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาลงลงไว้นะคะทำแบบนี้นะคะ เอ่อ ไปสักพักหนึ่งนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งเดือนนะคะจะสังเกตได้นะคะว่าคนสนใจเพจปาค่อนข้างเยอะนะ อ่ะคนเข้าถึงเห็นไหมคะ แต่นะคะ ปามีเพื่อนถูกใจเพจปาแค่อ่าไหนอะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ประมาณเนี่ยค่ะสองร้อยกว่าคนนะแต่คนเข้าถึงของเราเนี่ย ประมาณแสนกว่า และนะคะประมาณแสนกว่าแหละ นี่คือการ เขาเรียกว่าเป็นการ เรียกคนเข้าถึงนะคะเข้าเข้าหาเพจเราหรือว่าเข้าหาโพสที่เราต้องการจะขายอะค่ะ เนาะทีนี้ปาจะสอนวิธีการบูสต์นะคะบูสต์โพสต์บูสต์เพจนะคะสำหรับมือเก่าเนี่ยค่ะเขาจะรู้อยู่แล้วอะค่ะว่าต้องบูสต์โพสต์บูสต์เพจยังไงเนาะสำหรับมือใหม่นะคะเราก็เริ่มทำกันได้เลยนะคะก็คือเป็นการโปรโมทใต้โพสต์แบบนี้ค่ะ ถามว่าต้องโปรโมทกี่โพสต์คะ สำหรับตัวปานะปา ถ้าจะนะคะโปรโมทโพสต์ไหนก็ ยิงแอดโพสต์ไหนโปรโมทโพสต์นั้นค่ะเนาะแล้วก็โพสต์หน้าบ้านนะคะโพสต์หน้าบ้านเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รู้ค่ะว่าคนที่สนใจอ่ะโพสต์ไหนดีที่สุดแล้วค่อยเอามายิงแอดโฆษณา มันจะได้ค่า ad ที่ถูกลง นะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ โดยส่วนตัวแล้วทำมาแบบนี้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะ โอเค อันนี้ปาบูทไว้นานแล้วเนาะ เนี่ยก็จะสังเกตว่าคนเข้าถึงค่อนข้างเยอะมากนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าตัวแม่แหละนะคะ แต่ว่าปาก็อาจจะทำให้อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งปาอยากให้ให้เนี่ยมีสต็อกอยู่พันชิ้นอยากให้มันหมดนะคะ ก็มาโปรโมทใต้โพสต์เหมือนเดิมค่ะอ่า ข้อแรกนะคะของการโปรโมทโพสต์ใหม่ หนึ่ง ถ้าเกิดไม่เคยโปรโมทโพสต์เลย ให้ใช้เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ อัตโนมัติแบบนี้นะอ่ากับสองถ้าเป็นโพสต์เดิมที่เคยโปรโมทอยู่แล้ว ให้ใช้เป็นจำนวนข้อความค่ะ แต่ของปาเมื่อกี้เนี้ยปาเพิ่งโพสต์ใหม่เนาะ เปลี่ยนแคปชั่นใหม่นะคะ เปลี่ยนรูปภาพใหม่ เนาะ เปลี่ยนแคปชั่นใหม่หมายถึงปาอาจจะทำแคปชั่นใหม่เพิ่มเพิ่มเข้ามานะคะ ปาก็จะโพสต์เป็นอัตโนมัตินะคะ เพื่อให้ Facebook อะค่ะ มันทำหน้าที่ของมันเลือกกลุ่มเป้าหมายให้เราเอง นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเลือกมัน นะคะอ่ะปาก็จะใช้อายุราวๆนี้นะคะ ตั้งกลุ่มเป้าหมายอยู่ในประเทศไทยค่ะ อายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า เพศหญิง นะคะ แค่นี้พอแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เงินนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะคะ ต่อ สี่ วันนะคะอ่าอันนี้ค่ะขออธิบายไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดนะคะ ถ้าเกิดว่า เรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าค่าแอดมันแพงนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะคะ เพราะว่าใน สี่ วันนี้ มันจะไม่กินเงินเราเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะอ่าจะสังเกตเห็นไหมคะว่าเราโดนภาษีแล้ว สิบ บาท เนาะ อันนี้นะคะก็เป็นการโปรโมท หรือว่าเรียกว่าเป็นการบูสต์โพสต์นะคะ บูสต์โพสต์นั่นเองเนาะ
เติมก้อนละห้าสิบใช่ไหมกูทำไปทำมา แดกกินไปทุกวันเลยวันละสองบาทสองบาทสองบาท เออมันก็หยุดแดกแล้วไม่ในกูติดกูงง ไม่รู้ก็เติมมาเป๊ะๆเป๊ะแม่งแบบนี้ไม่แดกจริง ไม่กูดูไม่เป็น ถึงไม่ต้องมาเลย เออบอกชีวิต สงสารสงสาร
ไม่มีพิกเซล ไม่มีพิกเซล อินสตาแกรมไม่เอา
ไม่เอาก็หน่อยนะ
เราต้องกดเป็นแบบข้อความ อ๋อ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นแบบ อันนี้ บันทึกสิ มันจะขึ้นไหม เดี๋ยวดูนะ อ๋อ มันก็จะขึ้นข้อความให้เรา อัตโนมัตินะคะ เลือกเป็นข้อความ ก็ได้เนาะ อัตโนมัติก็ได้นะคะ เลือกได้ทั้งสองอย่างนะ โอเค โปรโมทเลยค่ะ ใช้ระยะเวลากี่วันก็คือ สี่ วันนั่นแหละอย่างที่บอกนะคะ ภายใน สี่ วันนี้ก็สามารถทำแอดโฆษณาเพิ่มพ่วงเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ของปาเนี่ยปาจะดูก่อนประมาณ หนึ่ง วันนะคะปาจะดูก่อนประมาณ หนึ่ง วันเนาะว่าตัวไหนทำงานดี นะคะ อ่า ปาก็ทำไปแล้ว อ่ะ หนึ่งอันนะคะ เขาเรียกว่าหนึ่งโพสต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ใต้โพสต์เยอะๆค่ะ เห็นไหมคะ คอมเมนต์ใต้โพสต์ เอามาคอมเมนต์นะคะ เพื่อให้โพสต์ของเราดันโพสต์ของเราไม่เป็นขยะนะคะ ไม่เป็นขยะเนาะ ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆ Facebook มันก็จะมองว่า อ่ะ โอเค ไม่เป็นขยะนะ เน็ตปะขอเปลี่ยนบัญชีแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ก็เลือกเรียบร้อยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ Facebook ข้อความ โปรโมทโพสต์นะคะ มีผล อะไร โปรโมทโพสต์มีผลต่อการเข้าถึงค่ะ เนาะ คนเข้าถึง คนกดไลค์ คนกดแชร์ คนกดคอมเมนต์ แต่ถ้าเกิดว่ามียอดขายเนาะ ถ้าเกิดมียอดขายจากการ สั่งซื้อถือว่าโชคดีเลยนะคะ เพราะว่า มัน ค่าคลิกมันจะถูกมากนะคะ เนาะ เออ แต่ก็น้อยนะคะ ที่ที่มันจะมีคนเข้ามาซื้อในในในไอตัว บูธนะคะ แต่ปาก็ทำนะ เพราะว่าคนเข้าถึงเยอะค่ะ คนเข้าถึงเยอะ คนเข้าถึงเยอะดี เรียบร้อย โปรโมท นี่คือการ boost post นะคะ boost post หลายคนงงว่า boost อยู่ตรงไหน boost post ไม่เป็นนะคะ นี่ เราทำในมือถือก็ได้นะคะ ไอ้ตัวเนี้ยที่ทุกคนบอกว่าหนูเคยทำแล้วมันทำมั่วๆค่ะ ใต้ เอ่อ ในในในมือถืออะค่ะเนาะเนี่ยแหละค่ะคือที่ทุกคนทำไปเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นขึ้นจะประมาณนี้ มันจะไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้ ทำแอดแบบ เอ่อละเอียดนะคะ ปาหาโพสไม่เจอละแป๊บนึง อันนี้ทำไปหรือยัง ปึ๊บ ก็ไม่ยากนะคะเนี่ยเข้ามาเพิ่มนะคะแบบนี้ ตรงนี้นะคะไม่ต้องเอ่อตรงนี้เราก็ตั้งนะคะเป็นเพศอะไรเป็นอายุเท่าไหร่นะคะ ความสนใจยังไม่ต้องใส่เนาะ เพราะว่าเราโปรโมทโพสเฉยๆ แต่ปาก็เคยโปรโมทแล้วปาก็ขายได้นะคะแล้วหลังๆวันนี้โปรโมทแล้วก็ขายได้เป็นประจำค่อนข้างมากเลยทีเดียว นะคะค่อนข้างมาก โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการโปรโมทโพสต์นะคะโปรโมทโพสต์เนาะ เดี๋ยวมันก็จะไปขึ้นหน้า ad ของเรานะคะแบบนี้ ขึ้นหน้า ad เนาะเดี๋ยวพาจะพาไปดูหน้า ad ว่า อ่ะมันขึ้นยังไงนะคะ อ่ะเห็นไหมคะเวลาเราโปรโมทมันก็จะขึ้นประมาณนี้หน้า ad เนาะหน้า ad โฆษณาของเรา มันจะขึ้นว่าตลอดอายุการใช้งานตลอดอายุการใช้งานนะคะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะว่าค่า ad มันจะแบบเฮ้ยวันนี้แบบแพงมากเลยแปดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย เออนะคะก็ปล่อยมันนะคะให้มันทำงานของมัน เนาะให้มันให้มันวิ่งนะคะเพราะว่ายังไงซะในสี่วันนี้มันกินเงินเราไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแน่นอนนะคะมันก็จะกินอยู่ราวๆสิบกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้นะคะถ้าเกิดว่ามันแพงเนาะ โอเคไหมคะ เนาะพอจะเข้าใจเนาะ เนี่ยค่ะแอดมันก็จะเข้ามาขึ้นอยู่ในเนี้ยถ้าเกิดว่ามันขายได้สมมุติในกรณีถ้าเกิดมันขายได้นะคะ ให้เข้ามาโคลนเลยอ่าโคลนนะคะวิธีการโคลนตัวบูธนะคะวิธีการโคลนตัวบูธสมมติว่าตัวนี้ขายได้ละกันนะ สมมติว่าตัวนี้ขายได้นะคะ อ่ะ สมมติว่าตัวนี้ขายได้ละกัน ปาก็โคนหน้าแคมเปญเลยนะคะ สร้างซ้ำเลยค่ะ อ่า ปาโคนออกมาสักสิบตัวเลยค่ะ สิบตัว สมมติว่ามันขายได้นะ อ่า สมมติว่ามียอดนะ มียอด ถ้ามันไม่ไม่มียอดก็ปล่อยมันนะคะ ให้เราเข้ามานะคะ เปลี่ยนตรงนี้ค่ะ ตลอดอายุการใช้งาน เป็นงบประมาณต่อวันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนยอดเงินนะคะ ก็จะขอเป็น สามสิบสองจุดสามสอง อ่า เลขนี้เลขนี้ คือให้มันมีเศษสตางค์อะไรอย่างเงี้ย แปลกๆบ้างนะคะ อ่า แล้วก็รอมันดำเนินการ เนาะ อ่ะ ทำไมมันไม่ได้ น่าจะน้อยไปหรอ สามสิบห้าหรอ ก็ไม่เกี่ยวนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ มันน่าจะ มันน่าจะ มันน่าจะให้ราคา สามสิบห้าบาท สามสิบสอง อาจจะน้อยไปนะคะ โอเค เราก็ปิดโฆษณาตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตรวจสอบแล้วก็เผยแพร่ตรงนี้ทีเดียวเลยค่ะ เผยแพร่ อ่า ตัวนี้ก็จะกินเงินเราตัวละ สามสิบห้าบาทนะคะ อ่า แล้วตอนเย็นนะคะ ให้เข้ามาปิดนะคะ อ่า ถ้าเราโคลนมันออกมาแล้วนะคะ ของตัวบูธนะคะ ให้เข้ามาปิดด้วยนะ ให้เข้ามาปิดมันด้วยทุกวันนะคะ วิธีการดูดูยังไงก็ดูต่อวันนะคะ ดูต่อวัน เนี่ย อันนี้ป้าก็จะทิ้งไว้หนึ่งวันนะคะ ค่ำๆเนี่ยเราก็จะเข้ามาปิดมันเนาะ เข้ามาปิด ปิดตัวที่ไม่ดีนะคะ บางตัววิ่งดีเราก็เปิดได้นะคะ เปิดคู่กันได้เลย ตลอดอายุการใช้งานกันต่อวัน สามารถเปิดได้นะคะ สามารถเปิดได้ไม่ว่ากันเนาะ อือฮึถ้ามันขึ้นคำว่าไม่มีโฆษณาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ มันกำลังประมวลผลอยู่เนาะ เนี่ย มันกำลังประมวลผลนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับตัว ที่มันถ้าข้างหน้ามันยังไม่ขึ้นเนาะรอมันแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงนี้มันเอ๋ออยู่นะคะ Facebook นะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการ boost post นะคะ Ep4 นี้นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจก็ลองค่อยๆทำตามดูนะคะ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลย ถ้าใครข้ามช็อตนี้ไปแล้วนะคะปาบอกเลยนะคะว่าเวลาการทำ ad ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่อะค่ะ เราจะหา ad นางฟ้าได้ยากมากนะคะ แล้วพอเราทำเสร็จแล้วตรงเนี้ยเราก็ค่อยไปทำ test นะคะ test สิบโพสต์นะคะ หรือคุณจะ test ตาข่ายก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะ test แบบใส่กลุ่มเป้าหมายนะคะ แบบที่ปาสอนนะคะ ลองดูนะคะ แต่ว่าปาเนี่ยทำตาม step เลยนะคะ ปาจะไม่ข้าม step นะคะ ก็คือ boost post ไปก่อนนะคะ boost post เพื่อหาลูกค้า พอเจอ ad ที่ดีลูกค้าที่กดไลค์เยอะๆนะคะ ก็จะเอาตัวนั้นนะคะไปทำ ad ก็จะไปยิง test ตัวละสามร้อย สามร้อยนะคะ พอ test ได้นางฟ้าเสร็จปุ๊บปาค่อยเอาไป scale scale เพิ่มก็ทำตะข่ายเพิ่มนะคะ วิธีการของปาจะเป็น step แบบนี้ ปาไม่เคยข้ามช็อตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังเก่งไม่พอ หรือถ้าคุณเก่งมากอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะข้ามช็อตนี้ไปเลยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร อันนี้เราไม่ได้ว่ากัน เพราะว่าการทำ ad โฆษณานะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ มันสามารถที่จะนะคะ adapt ทุกอย่างเข้าไปได้นะคะเนาะโอเคนะ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นวิธีที่ปาทำแล้วรู้สึกว่าค่า ad มันถูกลงนะคะ แล้วก็ประหยัดงบด้วยนะคะ แล้วเราก็ขายได้เยอะด้วยนะคะ อันนี้ลองทำดูนะคะสำหรับการ boost post ค่ะ